สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัด เส้นหมี่สำเร็จรูปนะคะน้ำพริกเผา ทะเล เราก็เอาน้ำมันนะคะใส่กระทะ แล้วเราก็จะ รวนกุ้งก่อนนะคะทำให้กุ้งกับปลาหมึกเขาสุกก่อน ก็เอากุ้งใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้กุ้งกับปลาหมึกนะคะสุกสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไป ใส่หมึกลงไปนะคะ แล้วก็เอาขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาลงไป ในน้ำพริกเผานี่ก็มีผงปรุงรสนะคะ ที่อยู่ในซองนะคะ มากับบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ เราก็มาผัดก่อน เดี๋ยวเติมน้ำมันสักอีกนิดนึงนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดกับ พริกลงไปนะคะพริกสวน แล้วเราก็บะหมี่สำเร็จรูปใส่ลงไปนะคะ วันนี้ทำสองห่อนะคะ แล้วก็ใส่เติมน้ำไปนิดหน่อย เราก็ผัดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็เติมซอสปรุงรสสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิม เอาน้ำพริกเผาใส่ไปอีกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่ามีรสชาติไงบ้าง อร่อยแล้วค่ะ เราก็เอาหมึกกับกุ้งใส่ลงไปนะคะ ผัดง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากเลย เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เส้นบะหมี่สำเร็จรูปนี่ย่าพรไม่ได้ลวกนะคะ เอาแช่น้ำ ก่อนที่จะมาผัด แล้วเราก็มาทำให้สุกนะคะในนี้ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็ใส่ผักชีนะคะโรยหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็โรยพริกไทยป่นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ผัดน้ำพริกเผากุ้งหมึกของย่าพรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณ ท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ